สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป test เจ้าตัวมอเตอร์นะครับ ตัวเดินนะครับ อพอดีลูกค้าจัดมานะครับ ก็อยากให้ทางเรา test ให้ทดสอบประสิทธิภาพให้ดู ก็เราก็หาวิธีทดสอบประสิทธิภาพจนไล่วงจรจนครบหมดละ มันเริ่มวิ่งได้ละอะไรละ ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยมันจะพิเศษอยู่ตรงที่ว่า มันจะมีลายเบรกนะครับ กับลายเจ้าตัว Reduce Valve ต้องยิงด้วย ซึ่ง pressure เนี่ยที่ใช้ห้ามเกิน สี่สิบ บาร์ ถ้าเกิดน้อยก็ไม่ได้นะครับ ยิงไปน้อยๆ flow ต้องมาสม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดในรถเนี่ย ถ้าเกิดมันกระตุกนะครับ มันกระตุกกึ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 กเจ้าตัวสวิงนะครับ มันกระตุกอาจจะเป็นที่ลายเบรกได้นะครับ ไม่ใช่เป็นที่ตัวมอเตอร์ได้กรณีเดียว ลายเบรกเนี่ยก็คือน่าจะเป็นเจ้าตัวปั๊มตัวเกียร์เป็นตัวยิงลายเบรก เพราะมันจะจ่ายแค่ประมาณ สี่สิบ บาร์ห้ามเกิน ถ้าเกิน สี่สิบ บาร์ เป็นไงครับ มอเตอร์จะไม่หมุนเลย สวิงจะไม่หมุนเลยนะครับ จะโดน drain ลงแท้งหมด แล้วก็ ถ้าเกิดมันไม่ถึงนะครับ pressure มาแบบเป็นห่วงๆหรือ pressure น้อยเกินไปนะครับ เจ้าตัวมอเตอร์สวิงก็จะเดินกระตุกนะครับ ไม่ smooth เพราะฉะนั้น pressure ต้องสม่ำเสมอนะครับ โดยคราวนี้ผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด บาร์
ครับ test มอเตอร์ swing เอวนะครับ SK หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ relief เป็นตัวอั้นนะครับผม โดยมี pilot จ่ายเป็นเบรก กดเบรกนะครับ เริ่มอั้นนะครับ ครับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาร์นะครับ มอเตอร์ยังหมุนอยู่ปกติ โอเคครับผม test มอเตอร์อีกด้านหนึ่งนะครับ หมุนนี่หมุนอะไรนะหมุนขวา มอเตอร์ SK หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องโกเบนะครับ หมุนนะครับปกตินะครับ นี่ยิงลายนะครับ ตัวนี้นะครับ ยิงจ่ายเบรกนะครับ ลองปรับ pressure ดูครับ อันนี้คือปรับแรงต้านมันอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ร้อยบาร์ครับ ครับร้อยห้าสิบบาร์ครับ หมุนปกตินะครับผม โอเคครับ